สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายพรสิมายำมะเขือม่วง อันนี้เฮาก็ เอาอบในเตาอบนะจ๊ะเปิดไฟย่างเลยจ้ะ 25เขือเฮาก็เอาอันซ่อมจิ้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 มแล้วเขาอบจ้ะเฮาย่างแล้วแม่นบ่จ้าเฮาก็เอามาปอกเปลือกมัน อ๋อลอกเปลือกมันออก ลอกเปลือกมันออกจ้า นี่ ปอกเปลือกออกแล้วแม่นบ่จ้าเฮาก็มา ตัดมันแหละ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อน ยายพรก็เฮ็ดตามสไตล์ยายพรเนาะแบบง่ายๆบ่ได้มี ขั้นตอนอะไรมากมาย ทำง่ายๆบ่แม่นเชฟเนาะก็สิมีขั้นตอนที่หนึ่งโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะเฮาก็เฮ็ดตามสไตล์บ้านๆเฮานี่ล่ะ ฮ้อนแหมพี่น้องฮ้อน ยำมะเขือยาวนะคะ จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวหั่นก่อน ว่าแล้วก็เลยหั่นก่อน อ๋อมีดอยู่ไสน้อ นี่ล่ะจ้ะ นี่แหละ หั่นประมาณนี้เนาะ จ้ะ ใส่ไว้ เด้พี่น้องจั่งซี้เดี๋ยวเราก็มาปรุงเครื่องเนาะบัดนี้ นี่ก็ส่วนประกอบของเรานะจ๊ะเครื่องปรุงก็มีเนี่ย หอมใบผักชีบักนาวกุ้ง พริก อันนี้มะเขือเราย่างแล้วใช่ไหม อันนี้เราก็สิมา ปรุงเครื่องปรุงค่ะ น้ำ อันโอ้ยน้ำปลาฉันอยู่ใส่เนาะบ้านนี้หือ โอ้ยนี่เด้ บ่เตรียมเด้แม่ครัวเอาแล้วแต่สไตล์ง่ายๆจะบ่ได้มาเตรียม <laughs> น้ำปลาจ้ะสอง แล้วแต่เด้อกะเอาเนาะ แล้วก็ เนี่ยใส่น้ำเชื่อม 1 ช้อนจ้ะ แล้วก็คนซะ น้ำมะนาว โอ้ยมะนาว น้ำมันหลายหลายพี่น้อง น้ำมะนาว มันบ่มีน้ำเนาะโอ้บ่มีเม็ดแหม่มะนาวน้ำหลายดิ น้ำหลายหลาย นี่จ้ะ โอ้ยสมัยตะกี้เนาะอยู่อันเมืองไทยแหมสมัยเด็กน้อยเนาะสมัย20กว่านั่นล่ะไปเฮ็ดงานไปสมัครงานบ้านอัน แม่บ้านบ้านญี่ปุ่นไปสัมภาษณ์เขาอันมาดามถามเนาะออกซ้ำถามว่าเฮ็ดงานโอเฮ็ดกับข้าวเป็นบ่ ยายพรก็ว่าเฮ็ดเป็นเพิ่นว่า ที่แท้บ่เคยเฮ็ดกับข้าวจักเทื่อ เฮ็ดงานบ้านคนไทยก็บ่เคยเฮ็ดกับข้าวเนาะ นั่นล่ะอยากได้งานก็ว่าเฮ็ดกับข้าวเป็นพอไปเฮ็ดกะ เดาเอาล่ะค่ะซื้อพริกแกงมาก็อ่านในช่องพริกแกงนั่นล่ะเฮ็ดอาหารไทยให้เขากินก็สร้างหัวเขาเจ้าท้อเขาเจ้าบ่แม่นนั่น นายนั่นนั่นเราบ่ฮู้ดอกนะ <laughs> อันแซ่บบ่แซ่บก็คือ อันนี้อาหารไทยแม่นว่าเขาก็ติบ่ได้แซ่บไปเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อย เอาเลยเด้อบาทนี่ เราก็มาผสมเลยจ้ะ ง่ายๆสไตล์ยายพรนี่แหละ น้ำจิ้ม ง่ายมาก ถึงง่ายง่ายมาก นี่ละกา นี่เราจะใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนตัวเนาะ โอ้ยซ้ำนี่ก็แซ่บไปเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆนี่แหละ ยำยำ แม่นบ่ ซิมบ่บัดนี้แซ่บแล้ว เดี๋ยวว่า ซุ่มอยู่บ้านก็สิว่าบ่ได้ซิมนำเนาะ <laughs> ถ้าแซ่บอีหลี โอเคละบัดนี้เฮาก็มาใส่จานตัวเนาะ ใส่จาน ไม่ได้จัดจาน ใส่จานลงไปเลยจ้ะ นี่ละจ้า แซ่บๆง่ายๆ โอ้ย ยากหยังเนาะอยากใส่หยังก็ใส่ลงไป สูตรใครก็สูตรใครตัว คุณน่ะกุ้งเฮา นี่แหละอุ้ยไอ้ฝรั่งมักกินได้นี่ พวกมาดามพวกไอ้นี่นะ คุณนายเนี่ย นี่แหละพี่น้อง มากินกันมานี่แซ่บเด้ มึงเนี่ย ถ้าแซ่บก็ดีอ่ะ ไผบ่แซ่บไผก็แซ่บนี่แหละเนาะมึงเนี่ย เบิ้ง แซ่บๆจ้ามามามากินน้ำยายพรเด้อบัดนี้ ฝรั่งก็บ่กินน้ำยายพรดอก มาจ้า มากินยำมะเขือ